6:41 น.ค่ะ ไปต่อกันที่พาณิชย์บอกข่าวไอ้แคนบอกข่าวเสร็จพาณิชย์บอกข่าวต่อค่ะสวัสดีค่ะท่านพาณิชย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดียามเช้าอันสดใสนะคะท้องฟ้า เมฆหมอกเคลื่อนไป <laughs> ค่อยยังชั่วหน่อย
วันนี้ไม่มีฝน <laughs> หลังจากมีฝนติดต่อกันหลายหลายวันนะครับวันนี้ก็ดูอากาศโปร่งๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ผ้าที่หมักไว้ก็มาซักได้นะคะท่าน
ครับผมครับ
<laughs> รายงานในส่วนของราคาสินค้าการเกษตรค่ะเชิญค่ะ
ครับผมครับก็สำหรับสินค้าเกษตรของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ออกสู่ตลาดนะครับก็วันนี้นะครับในส่วนของ ข้าวนาปีก็เป็นช่วงการเจริญเติบโตนะครับก็ไปปลายตุลาหรือว่าต้นพฤศจิกาก็ถึงจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีในส่วนของ มันสำปะหลังนะครับณจุดรับซื้อลานมันหัวมันสดเกรดคละนี่ก็อยู่ที่2.80 บาท ต่อกิโลกรัม เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ก็จะอยู่ที่3 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนนะครับของเพชรบูรณ์ออกค่อนข้างเยอะแล้วก็ประมาณ 60% แล้วนะครับ
ค่ะ
ข้าวโพดชนิดฝัก 5.80 บาทถึง 6.20 บาท ต่อกิโลกรัม เมล็ดความชื้นสูงนะครับ 30% ก็8 บาทถึง 8.20 บาท ต่อกิโลกรัมนะครับ
ค่ะ
เมล็ดแห้ง 14.5% 11 ถึง 11.20 บาท ต่อกิโลกรัม ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี80 บาทต่อกิโลกรัมนะครับผักชีขยับขึ้นมาจากเมื่อวาน20 บาทต่อกิโล
แต่ราคาก็ยังพอฟังได้นะคะ
ผักชีลาว ครับผมครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวๆนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้60นะครับวันนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ผักชีลาว100 บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาวราคาลงไป10 บาทจากเมื่อวาน
ค่ะ
พริกฮอตแดง50 บาทต่อกิโลกรัมลงไป10 บาทเช่นเดียวกัน พริกฮอตเขียว40 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว16 บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาวขึ้นมา1 บาทนะครับ
ค่ะ
ผักบุ้งจีน20 บาทต่อกิโลกรัมคะน้า15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำ15 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
กะหล่ำดอก20 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคาลงไป5 บาท ลุย14 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัมลุยขยับขึ้นมา6 บาทต่อกิโลนะครับ มะเขือเปราะ20 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะราคาลงไป1 บาท
ค่ะ
กวางตุ้ง20 บาทต่อกิโลกรัมหอมแดง50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาทรงตัว แตงกวา 18 บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาราคาลงไป2บาทจากเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
สำหรับราคา สุกรนะครับตอนนี้ราคาหมูเป็นหน้าฟาร์ม ปรับลดลงมานะครับหมูเป็นตอนนี้108 บาทนะครับเมื่อวาน112วันนี้108 บาทแล้วก็ในส่วนของชำแหละ เนื้อแดงก็ยังคง200นะครับ
ค่ะ
3ชั้น230 บาทต่อกิโลนะครับ แล้วก็เนื้อสัน220 บาทต่อกิโล ไข่ไก่ เบอร์0นะครับ4บาท80 สตางค์ต่อฟองเบอร์ 1 4บาท50
ค่ะ
สตางค์ต่อฟอง เบอร์2 4บาท30 สตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์3 4บาทต่อฟองนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ โครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนะครับการออกจุดจำหน่าย ลดสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่การ ครองชีพของประชาชนนะครับกว่า80รายการ ก็วันละ8จุดนะครับต่อเนื่องกัน60วันนะครับเริ่มมาตั้งแต่วันที่9กันยาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของอำเภอวังโป่งนะครับก็ พี่น้องประชาชนก็แถวอำเภอวังโป่งก็ใกล้จุดไหนก็ไปอุดหนุนได้นะครับนี่ก็ตามนโยบายของรัฐบาลโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับในการที่จะช่วยลดค่าครองชีพพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์มากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ